นี้
พี่คะเปิดไฟค่ะ
คนไม่ได้แมวแม่ ผูกคอด้วย
ขอบคุณค่ะ ก็ยังมีแฟนคลับอาวุโสทุกท่านเลยค่ะรอผูกข้อมือตุ้ยอยู่ค่ะ ข้างล่างเลยค่ะคุณแม่จะได้ไม่ต้องขึ้นมา76แล้ว นะคะถือว่าเป็นตัวแทนแฟนคลับอาวุโสนะคะในการที่จะให้พรกับน้องในวันนี้นะคะส่งใจเลยค่ะส่งใจค่ะอยากอธิษฐานอะไรส่งกระแสจิตไปที่คุณแม่76เลยนะคะล็อกอินในบ้านนะคะ70 up นะคะ คุณแม่ค่ะช่วยกันอวยพรลูกเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ก็